สวัสดีครับวันนี้ผมมานั่งอยู่ในบ้านที่สบายมากเลยครับ บ้านทั้งสวยและทั้ง หายใจได้สะดวกมากผมก็เลยถาม เจ้าของบ้านที่นี่ว่าบ้านทำไมมันเป็นบ้านที่ดูเหมือนหนึ่งทันสมัยสองมีความรู้สึกว่า ควบคุมดูแลเรื่องการถ่ายเทอากาศที่ดีมาก เขาบอกผมว่านี่ไงบ้าน SCG Heim ที่ผมเคยได้ยินบ่อยๆไงครับผมเคยได้ยินบ่อยๆแต่ผมไม่เคยมานั่งอยู่ในบ้าน SCG Heim นะครับวันนี้ก็เลยมานั่งแล้วก็เจอกับคนที่เขาตอบคำถามผมได้ด้วยครับ คุณโยธินจันแสงเนี่ยเป็นผู้จัดการของฝ่ายขายของบ้านเขาเรียกว่าบ้านสั่งสร้างเดี๋ยวนี้สั่งสร้างได้นะครับบ้านสวัสดีครับคุณโยธินครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีคุณชัยครับ
จริงไหมที่ผมมานั่งแล้วผม บ่นอยู่คนเดียวเนี่ย
จริงครับก็ของบ้าน SC Harm เนี่ยเราดูแลเรื่องอากาศภายในบ้านเนี่ย ดีกว่าบ้านทั่วไปอยู่แล้ว จุดที่ข้อแตกต่างของบ้าน SC Harm เนี่ย
อืม
เราแตกต่างกับคนอื่นเนี่ยเนื่องจากว่าเราสร้างในโรงงาน
อืม อ๋อสร้างมาสำเร็จรูปมา
เรา เป็นสำเร็จรูปเป็น unit เป็น unit เราเรียกว่าระบบ
อืม
modular
ครับ
ระบบ modular ที่โรงงานเนี่ยเราผลิต
อืม
modular เนี่ยเราสามารถ control ทั้งคุณภาพ
อืม
ทั้งเรื่องเทคโนโลยีกันอากาศขอบประตูหน้าต่างเนี่ยเราจะ seal กันอากาศไว้อย่างดี
เพราะปกติบ้านเราเนี่ยถึงแม้เราจะ มั่นใจว่ามันปิดแน่นแล้วเนี่ยแต่มันมีช่อง
มีช่องที่ประตูหน้าต่าง
ใช่ไหม
ใช่ครับเพราะถ้าบ้านทั่วไปเนี่ยเขาจะเอาซิลิโคนยิงรอบประตูหน้าต่าง
เออ เออครับ
แต่บ้านของเราเนี่ยจะซ่อนเสียบเข้าไปในผนัง
อืม
แล้วก็จะกันอากาศได้ค่อนข้างดี
เอาง่ายๆ PM 2.5 เนี่ย PM 2.5 เนี่ยที่บ้านช่วงนี้มีเยอะๆเนี่ยนะเราบอกออกไปข้างนอกมันก็มี
อ่า
PM 2.5 เข้ามาในบ้านเรานึกว่าปลอดภัยพอเราเปิดไอ้เครื่องวัดมันก็ยังสูงอยู่
ยังสูงอยู่แต่บ้านของ SC Harm นอกจาก Air Tightness System แล้วเนี่ยเรายังมี Air Factory System
Air Factory โรงงานแอร์เหรอ
เป็นโรงงานผลิตอากาศแล้วกันครับ
อ๋อมันระบบ Air Factory
ระบบ Air Factory System เนี่ยเขาจะดึงอากาศเข้ามาในบ้าน
ครับ
ผ่านกรอง3ชั้น
อืม
กรองหยาบ
ครับ
กรองละเอียด
ครับ
แล้วก็กรองกลิ่น
อืมกลิ่นด้วยเหรอ
หมายความว่าใช่ครับหมายความว่าใครเผาขยะอยู่หน้าบ้านเราเนี่ยถ้าอยู่ในบ้านแล้วปิดประตูหน้าต่างเปิด
อ๋อ อืม
Air Factory เนี่ยจะไม่ได้กลิ่นแล้วฝุ่นจะเข้ามาน้อย
อ๋อ คือมันจะสกัดกลิ่นเอาไว้ตั้งแต่ก่อนเข้าบ้าน
ตั้ง ก่อนเข้าบ้าน
อืมอืม
และพอเข้าบ้านเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็จะมีตัว return
ครับ
อากาศที่เราหายใจอากาศเป็นคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาเนี่ย
เออ
เขาก็จะดูดอากาศเนี่ยออกไปทิ้ง
เอาอย่างนั้นเลยเหรอ
ครับ
โอ้
ก็ทำให้อากาศภายในบ้านเนี่ยเราคาร์บอนไดออกไซด์ก็จะน้อยลง
นี่ครับคือระบบหมุนเวียนและกรองอากาศใช่ไหม Air Factory
ครับ
เออครับ
อันนี้ก็เป็น signature ของ SCG Heim นะครับเรามีให้ลูกค้าทุกหลังเลย
อืม ครับ
ในระบบ Air Factory นะครับเขาก็จะผ่านนะครับกรอง 3 ชั้น
อ่า
กรองชั้น 1 กรองหยาบกรองละเอียด
เอออืม
แล้วก็กรองกลิ่นนะฮะ
ครับ
ก่อนที่จะเข้ามาที่บ้านเรา
อืมอืม
แล้วก็ Heat Exchanger ที่ตัวใหญ่ๆตรงนั้นนะฮะ อากาศภายนอกที่อุณหภูมิสูงแล้วก็อากาศภายในที่อุณหภูมิต่ำเนี่ยมาเจอกันเพื่อแลกเปลี่ยนอุณหภูมิ
ครับ มาเจอกัน อืม
แล้วก็ค่อยๆ ปล่อยอากาศแต่ละห้องแต่ละห้องไป
อื
แล้วก็
ม
อีกตัวหนึ่งที่เขาฉลาดมากคือเขามีตัว Return
Return
เอาดูดอากาศเสียเนี่ยที่เป็นคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ย
ครับ
ออกไปทิ้ง
อ๋อดูเราไปทิ้งได้ด้วยอ๋อ
ได้ด้วยนะฮะไปเจอกันที่ Heat Exchanger
อ๋อ
นะครับ
อ๋อไอ้ตรงเนี้ยที่ทำให้เราอยู่ในบ้านแล้วรู้สึกหายใจได้สะดวก
หายใจได้สะดวก
อืม
นอกจาก Air Factory ที่เรามีอยู่แล้วนะครับช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ย
อืม อืม
เรามีตัวระบบ Ionizer
Ionizer อืมอืมอืม
ระบบ Ionizer เนี่ยเป็นตัวนวัตกรรมที่เราร่วมกับทาง SCG เนี่ย
ครับ อืม ครับ
ก็มาเพิ่มเรื่อง การปล่อยประจุบวกลบเพื่อฆ่าเชื้อโรค
อืม ครับ
และทำให้อากาศภายในบ้านเนี่ยสะอาดยิ่งขึ้น
ยิ่งขึ้นอืม
ก็ถือมันเป็นการอัปเกรด
อืมอืม
Air Factory
ครับ
ในตัวเลยก็คือว่าทำให้อากาศในบ้านเนี่ยสะอาดยิ่งขึ้นแล้วก็เชื้อโรคลดลง
อืม อืม มีคำว่า air factory แล้วมีคำว่า air tightness
ใช่
tightness คือมันแน่นมัน เหนียวแน่น
Tightness Tightness คือซีลกันอากาศ
tight แน่นแน่นใบปิดแน่นอืมอืม
tight แน่น ปิดแน่นที่ขอบประตูหน้าต่าง ซึ่งเป็นจุด weak ที่ทำให้ฝุ่นเข้าเสียงเข้า
ครับ ครับ ครับ
นะฮะ
แต่ว่าวิธีคิดที่การสร้างบ้านแบบ SCG Heim เนี่ยเอาเป็นห่วงเรื่องอากาศด้วยเนี่ย มันเป็นความคิดแนวใหม่นะเพราะสมัยก่อนเราสร้างบ้านเนี่ยไม่มีใครมาพูดกับเราเรื่องอากาศ
อ่า
รับรองได้อาจจะเพียงว่ามันไม่เสียมันฝนตกไม่รั่วนะ
ไม่รั่วก็เพียงพอแล้ว <laughs> ใช่ครับ
เท่านั้นใช่ไหมแต่ทำไมSCG ไปคิดเรื่องนี้มาได้ยังไง
ต้องย้อนไป 10 ปีก่อน ตอนนี้เรา SC Heim เนี่ยเราครบรอบ 11 ปีไปแล้ว
คำว่า Heim นี่มาจาก
ภาษาเยอรมันครับ
แปลว่า home เนี่ยนะ
แปลว่า home
บ้านเนี่ยนะอ๋อผมสงสัยมานานละ
แปลว่าบ้าน
Heim Heim มันคือบ้านนั่นแหละ
เป็นบ้านครับ
ครับ
ออริ
10 ปีแล้วละ11
ที่เมืองไทย 11 ปีแล้ว
ปีละครับ
ที่จริงตัวเนี้ยเทคโนโลยีเป็นของเยอรมันแต่ญี่ปุ่นอ่ะเขาไป
ครับ
develop ไปทำที่ญี่ปุ่นค่อนข้าง
อืม
40-50 ปีแล้วที่ญี่ปุ่น
ครับ
แต่ณ ช่วง 10 กว่าปีที่ผ่านมาเนี่ย
อืม
ทางพี่ๆที่เป็น ผู้บริหารระดับสูงเนี่ยเขาก็มีปณิธานว่าอยากหาบ้านดีๆให้กับคนไทยได้อยู่
ว่าถ้าสมมติว่าผมใช้บริการ SCG Heim เนี่ยทางนี้ดูแลหมดเลยเหรอ
ตั้งแต่ต้นเลยครับ
สถาปนิกวิศวะมาช่างรับเหมานี่ดูแลหมดเลยใช่ไหมอ๋อ
มีครบเลยครับตั้ง
ฉะนั้นผมไม่ต้องปวดหัวแล้วนะทางนี้รับผิดชอบตอบคำถามผมหมดนะ
ใช่ครับ
เรื่องใหญ่เรื่องนึงคือมันบาน
ใช่
ตกลงกันเท่าไรยังไงเนี่ยมันไม่มีวันที่จะอยู่ในงบประมาณที่วางเอาไว้หรอก
ถ้าเลือกแบบบ้าน standard ของผม 5 ล้านคือ 5 ล้าน ช่วง 10 กว่าปีที่ผ่านมาเนี่ย
อืม
ทางพี่ๆที่เป็น ผู้บริหารระดับสูงเนี่ยเขาก็ มีปณิธานว่าอยากหาบ้านดีๆให้กับคนไทยได้อยู่
เพราะว่า SCG ก็ขายวัสดุก่อสร้าง
ขายวัสดุก่อสร้าง
มายาวนานทีนี้คิดต่อไปว่าเอ๊ะลูกค้าต้องการให้มันสมบูรณ์แบบครบวงจรสร้างเขาเลยได้ไหมใช่ไหมครับแล้วพอดีไปเห็นเขาที่ญี่ปุ่น
ใช่ ใช่ ใช่ครับ ไปเห็นที่ญี่ปุ่น
อืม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 
พอไปเห็นที่ญี่ปุ่นเฮ้ยระบบนี้มันน่าจะเข้ากับคนไทยได้แล้วก็มีเรื่อง
ครับ
Air Factory เรื่อง Air Tightness
อืมอืม
นะฮะในเรื่องของการกันความร้อนกันเสียงอะไรเงี้ย
ครับ
ก็ไปดูว่าแล้วก็ไปร่วมทุนกับทางญี่ปุ่น
อืมอืม
มาสร้างโรงงานที่สระบุรี
ครับ
ลงทุนประมาณ 2,000 ล้านที่สระบุรี
อ๋อเมื่อ11 ปีก่อนเนี่ย
เมื่อ 11 ปีก่อน
ครับอืม
ใช่ครับ พอได้ concept เนี้ยแล้วก็ด้วยความที่ SCG มีวัสดุก่อสร้างที่มีคุณภาพอยู่แล้ว
อืม ครับ
และมีเทคโนโลยีที่ของญี่ปุ่นที่ทันสมัย
อืมอืม
ก็2 อันก็มารวมกัน
อืมอืม
เพื่อผลิตบ้านให้กับคนไทยได้อยู่
ครับ คนไทยใหม่ๆคงจะงงอะว่าคุณมาสร้างบ้านให้เราเลยเหรอปกติเราจะสร้างบ้านเราก็ต้องหนึ่งไปหาสถาปนิก
หาวันนี้
สถาปนิกก็จะไปกันหาช่างรับเหมาก่อสร้างนะ
ผู้รับเหมา ใช่
แล้วเราก็จะต้องปวดหัวกับการดูช่างรับเหมาหายมาไม่ตรงเวลาไหมสเปคเป็นยังไงใช่ไหม
อ่า ใช่ครับ
คือเป็นเรื่องปวดหัวมากเลยเรื่อง
อ่า
สร้างบ้านนี่ไม่มีใครอยากคิดเลยนะแต่ว่ามันต้องทำใช่ไหมตรงนี้แก้ปัญหาได้ไหม
ไม่มีใครอยากกิน ใช่
SCG High
คือของ SCG เนี่ยเราทราบ pain ของลูกค้า pain point ตรงเนี้ย
pain point pain point ความเจ็บปวดรวดร้าวในการสร้างบ้านเนี่ย
เจ็บปวดรวดร้าวจริงๆ อันนี้เราทราบ
เออ
pain point ของลูกค้าและ
อืม
พอลูกค้าหาสถาปนิกหาผู้รับเหมา และจะคุมงานก่อสร้างเองได้ยังไง
อืม
อันนี้เป็นปัญหาและ
อืม
สุดท้ายคือเรามีเทคโนโลยีที่ทันสมัยและ
ครับ
มีวัสดุก่อสร้างที่ดีแล้ว
อืม
แต่เราก็ต้องมีทีมงาน
อืม
เป็นสถาปนิกวิศวกร interior ในการออกแบบบ้านให้ลูกค้า
ว่าถ้าสมมติว่าผมใช้บริการ SCG Heim เนี่ยทางนี้ดูแลหมดเลยเหรอ
ตั้งแต่ต้นเลยครับ
สถาปนิกวิศวะมาช่างรับเหมานี่ดูแลหมดเลยใช่ไหมอ๋อ
มีครบเลยครับตั้ง
ฉะนั้นผมไม่ต้องปวดหัวแล้วนะทางนี้รับผิดชอบตอบคำถามผมหมดนะ
ใช่ครับแต่ก่อนที่เราจะออกแบบเนี่ยทางทีมขายกับสถาปนิกเนี่ยเขาก็จะมาคุยกับลูกค้าว่ามีความต้องการอย่างไร
คุยกับเราอ่า ครับ
มีสมาชิกกี่คนต้องการกี่ห้องนอนมีผู้สูงอายุไหมจะรองรับผู้สูงอายุอย่างไร
เออ เออ อืม อืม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 
แล้วก็บ้านเก่าเนี่ยมีปัญหาอะไร
เออ
เขาก็จะเอาปัญหาของลูกค้าเนี่ยกับความต้องการเนี่ย มารวมกันแล้วก็ออกแบบมาเป็น
ครับ
floor plan ที่ตอบโจทย์การใช้ชีวิตของลูกค้า
อืม อืมมีให้ผมเลือกไหมมีแบบต่างๆก่อนไหม
แบบต่างๆเนี่ยเราเรียกว่าเป็นแบบ standard เนี่ยเรามีเป็นร้อยแบบเลย
ใช่มี เออ
ให้ลูกค้าจิ้มได้เลย
จิ้มได้ละดูเอ้ยผมชอบอย่างนี้ผมชอบอย่างนี้
ข้อดีของแบบ standard เนี่ยคือหนึ่งคือลูกค้าเห็นฟังก์ชันเนี่ยมันจะลงตัวเพราะถูกคิดมาเรียบร้อยแล้ว
อืม อืมอืมอืม
แล้วก็ budget จะคุมงบประมาณให้ลูกค้า
อืมอืมอืม
ถึงแม้ลูกค้าบอกว่าจะมีเงินเท่านั้นเท่านี้แต่สุดท้ายเขาก็ต้องกัด budget ไว้ส่วนหนึ่งที่จะสร้างบ้าน
ครับ
ถ้าแบบ standard อ่ะแบบนี้4ล้านแบบนี้5ล้านแบบนี้10 ล้าน
อ่าพอรู้เรารู้งบประมาณ
กี่ตารางเมตรลูกค้าจะคำนวณ
อืมอืม ไม่มีบานปลายนะงบ
ถ้ ถ้าเกิดว่า
ปกติสร้างบ้านเนี่ยเรื่องใหญ่เรื่องนึงคือมันบาน
ใช่
ตกลงกันเท่าไรยังไงเนี่ยมันไม่มีวันที่จะอยู่ในงบประมาณที่วางเอาไว้หรอก
ถ้าเลือกแบบบ้าน standard ของผม 5 ล้านคือ 5 ล้าน
และใช่นะ
ถ้าไม่มี scope งานที่เพิ่ม
ถ้าไม่บอกว่าขอเพิ่มตัวนี้ต่อตัวนี้ไม่ใช่เนี่ยนะ
ใช่ ถ้าเป็นแบบนี้เลยเนี่ย
อืมอืม
ก็สามารถจิ้มได้เลยว่าหลังนี้เท่าไหร่
ครับ
งบประมาณไม่บานปลาย และเราก็จะคุยแบบกันค่อนข้างละเอียด
อืม ครับ
เพราะว่าการที่จะมีบ้านสักหลังหนึ่งเนี่ยคือการต้องให้ข้อมูลเรื่อง
อืม
requirement ลูกค้าเข้ามาเนี่ยมันจะถูก
ใช่
reflect ไปที่ฟังก์ชันของบ้าน
ถูกต้อง
แล้วก็เราก็ส่งฟังก์ชันเนี้ยไปผลิตที่โรงงาน แต่เขาจะทำคู่ขนานกัน
อ๋อครับ
คือผลิตคือออเดอร์ปุ๊บพอสรุปแบบเซ็นสัญญากันเสร็จเนี่ยออเดอร์จะถูกส่งไปที่โรงงาน
อืม ครับ
ระหว่างนั้นอะหน้างานเขาจะลงเข็มทำฐานราก
อ๋ออืม
ประมาณสัก 60 วันถึง 70 วัน
ครับ ครับ
60 ปุ๊บ modular เสร็จแล้วหน้างานก็เสร็จแล้วก็ยก modular เนี่ยมายกตั้งที่หน้างาน
อ๋อ มันเร็วตรงนี้ว่าทำพร้อมกันไปใช่ไหม
ทำ คู่ขนานกัน
อืม ปกติใช้เวลา กี่เดือนถึงกี่เดือนเร็วที่สุดกับช้าที่สุด
ถ้าไม่เกิน 200 ตารางเมตรเนี่ยครับก็คือจากลงเข็มถึงส่งมอบบ้านเลยเนี่ยไม่เกิน
อืม อืม
7 เดือน
โอ้เหรอ
ครับไม่เกิน 7 เดือน
อ๋อ
ตอนนี้เรา control เรื่อง
อืม
operation
ครับ
ค่อนข้างดีมากแล้ว เรา 11 ปีแล้วเนาะ
ใช่
เรา learning กับ
ฮะครับ อืม
เทคโนโลยี learning กับวัสดุก่อสร้าง learning กับ
อืม
พฤติกรรมลูกค้าความต้องการลูกค้ามา ผมว่า operation ณวันนี้
ครับ
เราการันตีว่าเรานิ่งแล้วนะฮะ
หลังจากนั้นย้ายเข้ามาอยู่แล้วเนี่ยปัญหาก็คือว่า ปกติเวลาเราสร้างบ้านใน ภาวะที่ว่าจ้างกันเป็นกลุ่มๆก้อนๆเนี่ยนะ หายไปเลยย้ายเข้าปั๊บ ตรงนี้รั่วตรงนี้ไม่ได้นี่
อ๋อ
ตรงนี้แก้ปัญหายังไง
SG Harm เนี่ยน่าจะเป็นบริษัทเดียวในประเทศไทยนะครับที่เรามี
ครับ
after sale service
after sale service
ใช่หลังการส่ง
บริการหลังการขายเนี่ยนะ
บริการหลังการขาย เราส่งมอบให้ลูกค้าเสร็จแล้วเนี่ย
ครับ
ไม่ใช่ว่าเสร็จแล้วก็ไปเลย
นั่นสิ
เรามี after sale service ถึง 20 ปี
อ๋อเลยครับ
20 ปีเลย ผมมั่นใจว่าที่เดียวในประเทศไทย
อันเนี้ยเป็นบริการที่หายากและเป็นจุดที่ จะทำให้คนสบายใจได้จริงๆว่าเฮ้ยสร้างเสร็จแล้วยังมีมาดูเรานะ
ถึง 20 ปี
20 ปีนะ
นะฮะก็จะมีเจ้าหน้าที่เข้าไป check up บ้านลูกค้าปีที่
ครับ
1 ปีที่ 2ปีที่ 5ปีที่ 10 15 20มีเจ้าหน้าที่เหมือนเอารถไปเข้าศูนย์อะ
ครับ ครับอืม อืม อ๋อเออ
ทุกหมื่นโล ทุกแสนโลจะต้องเปลี่ยนอุปกรณ์อะไรอันนี้
ใช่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 ครับ
concept เดียวกัน พื้นเนี่ยฮะเป็นพื้น
ครับ
soft floor มันจะมีความหยุ่น เวลาผู้สูงอายุล้มจะได้
อ๋อ อ๋อมันไม่แข็งโป๊กใช่ไหมล่ะ
ไม่แข็งโป๊กใช่
อ๋ อ๋อครับ
แล้วก็ไอที
อืม
automatic night light ผู้สูงอายุก็จะเข้าห้องน้ำตอนดึกๆอะไรเงี้ย
อืม ไฟก็จะอัตโนมัติลุกขึ้นมาจะสว่างเองไม่ต้องไปหาที่กด
ใช่ลุกขึ้นมา ไม่ต้องเลย
มา
เพื่อให้รู้ให้ลูกค้าทราบเรื่องวัสดุ
ครับ
ที่เรามาใช้ในการสร้างบ้านนะครับ
อ๋อเออ
นะฮะ ตัว modular อันนี้เราเปิด section ให้ลูกค้าดู
มาอันนี้เปิดให้ดูเลยนะ
ใช่
เออเปิดให้ดูเลย
เรามี supporter ข้างล่างงานระบบต่างๆก็จะอยู่ข้างล่างฮะ
ให้ดูว่ามั่นคงอย่างไรแค่ไหนฐานรากและโครงสร้างบ้านเป็นยังไง
อ่าใช่ ครับ
อืม
และข้อดีของการที่จะมี floor service ลงไปข้างล่างเนี่ยระบบท่อต่างๆถ้าเกิดมันแตกมันรั่วทางน้อง after sale service เนี่ยเขาก็จะไปซ่อมได้
อืมอืมอืม อืม อื
ไม่ต้องขุดดินมุดหรือตัดต่อท่อ
ม <laughs> ใช่ใช่
นะครับ
ใช่นี่คือเรียก modular นะครับเป็น
ใช่
module ไป
เป็นโมดูลแบบนี้เลยครับ
มาดูเป็นโมดูลอย่างนี้เลยครับ
แล้วก็มาเรียงร้อยต่อกันนะฮะ
เอออืมอืม
ที่โรงงานก็จะมีระบบ
อื
automation นะฮะก็มีหุ่นยนต์ในการประกอบ
ม ครับ อื
ประตูหน้าต่างก็มีหลายสเปคมี3สเปค
ม นี่ครับ
นะครับกระจกชั้นเดียว
airtight หมดเลยนะครับ
ใช่ส่วน Air Tightness เนี่ยคืออย่างที่ผมเรียนนะครับ
ครับ
ประตูหน้าต่างเนี่ยมันจะฝังเข้าไปในผนัง
อืม
มันไม่ได้ใช้ซิลิโคนในการเหย
ฝังเข้าไปเลย
พอฝังเข้าไปในผนังปุ๊บเนี่ย อากาศมันจะเข้ามาน้อย
ครับมันติดแน่นอืม
พออากาศไม่เข้าฝุ่นไม่เข้า
อืมอืมอืม
และเสียงก็ไม่เข้าด้วย
อืม เสียงน่าสำคัญเออ
ถ้าเราเปิดเนี่ย เราก็จะได้ยินเสียงรถยนต์
เสียงได้ยินเสียงใช่ใช่ใช่อ๋อนี่นั่น่ขนาดนั้นเลยเหรอ
ตาง
อ๋อนี่ไม่ได้ยินเลยถ้าปิดแต่เมื่อกี้อ๋อ
ๆใช่ครับ
เอออันนี้สำคัญมากเพราะว่าเราต้องการความสงบ
นะฮะ
โดยเฉพาะถ้าเราเนี่ยอยู่บ้านใกล้ๆเราที่มีวัยรุ่นร้องเพลงและเล่นดนตรี
ถูกต้องครับ ปาร์ตี้ อะไรเงี้ย
ตีกลองเล่นดนตรีต่างๆนานาใช่ไหม
ใช่ค่ะอันนี้ก็เป็นข้อดีของ
เออ
Air Tightness ฮะ
ไทยเนสเออ ฉะนั้นเขาบอกว่าเออมันแพงกว่าตลาดนิดหน่อยแต่ว่ามันไม่ถึงกับแพงมาก
ใช่ครับก็
อืม
คุ้มค่าดีกว่าครับ
คุ้มค่าคุ้มค่า
คุ้มค่าต่อการที่จะเพิ่มงบประมาณอีกสัก 20-30% ในสเปคเริ่มต้นนะฮะ
อืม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  อืมอืมอืม
กับการที่เลือกบ้านฮาม
ครับ
นะครับเพราะถ้าเกิดปัจจุบันเนี่ยเราเอาพื้นที่ใช้สอยเยอะๆสเปซเยอะๆ
อืม ครับ ใช่
แต่ไม่มีเทคโนโลยีในการอยู่อาศัยเลยเนี่ย
ครับครับ
ก็ไม่ตอบโจทย์ในปัจจุบัน
อืม
รองรับสังคมผู้สูงอายุที่ Aging Society เพิ่มขึ้นนะครับ
อ่าผู้สูงอายุครับดู ครับอืม
สิ่งที่เราดูแลให้ลูกค้าเช่นพื้นเนี่ยฮะเป็นพื้น
ครับ
soft floor มันจะมีความหยุ่น เวลาผู้สูงอายุล้มจะได้
อ๋อ อ๋อมันไม่แข็งโป๊กใช่ไหมล่ะ
ไม่แข็งโป๊กใช่
อ๋อ อ๋อครับ
แล้วก็ไอที
อืม
automatic night light ผู้สูงอายุก็จะเข้าห้องน้ำตอนดึกๆอะไรเงี้ย
อืม ไฟก็จะอัตโนมัติลุกขึ้นมาจะสว่างเองไม่ต้องไปหาที่กด
ใช่ ลุกขึ้นมา ไม่ต้องเลย
มาอืมอืม
นะครับ ก็เดินไปที่ห้องน้ำ
อืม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 
ห้องน้ำเราก็จะเป็นพื้น ไม่มี step
ไม่มี step นะอ๋อเอออันนี้สำคัญมากเลย
อ่า
ต้องไม่มี step เลย
สามารถเอา wheelchair เข้ามาได้
นี่ wheelchair 150 เซนติเมตรนี่นะฮะ
ใช่ นะครับ
นี่ทำชอบมีทุกบ้านที่เราถ้าเราทำ
ถ้า Care Series เนี่ยจะเป็นทุกหลัง
อ๋อมี Care Series
แต่ถ้าเกิดพวกซีรีส์อื่นๆเนี่ยลูกค้าสามารถเอา Care Function เนี่ยไปใส่ได้
ไปใส่ได้อ๋อครับอันนี้
นะครับ สุขภัณฑ์
สำคัญมากครับยิ่งสังคมสูงวัยของไทยเรายิ่งอันนี้ก็จะเข้ามาได้เอารถเข็นเข้ามาหมุนเสร็จใช้ตรงนี้ได้
ฮะ อ่า ใช่ฮะ
11 ปีสร้างไปกี่หลังละในประเทศไทย
11 ปีเนี้ยร่วม1,200หลัง
โอ
ร่วม 1,200 หลัง
้ครับอืมครับอืม
ฮะ ประมาณ 1,200หลังที
อืมทั่วประเทศ
่ ทั่วประเทศครับ
ต่างจังหวัดก็รับ
ต่างจังหวัดรับครับตอนนี้พื้นที่ส่วนใหญ่ที่เราขายก็คือประมาณ
อืม
80% ยังอยู่ในกรุงเทพและปริมณฑล
อ๋อครับอืม
ต่างจังหวัดประมาณสัก20ก็คิดว่าปีหน้าก็น่าจะเพิ่มตลาดต่างจังหวัดมากขึ้น
อืม ใช่ ครับครับ
เพราะต่างจังหวัดก็มีศักยภาพอยู่ฮะ
ใช่เรามีบ้านเดิมอยู่เราอยากจะรื้อบ้านนี้รับบริการรื้อและสร้างใหม่ให้ผมไหม
ก็ลูกค้ามีเหมือนกันครับที่ บ้านเก่าอายุ30-40 ปีแล้ว
อ่า อ่าอ่าอ่า
สุดท้ายก็จะ renovate ดีหรือจะรื้อสร้างใหม่ดี
ก็ปรึกษาได้ใช่ไหม
เขาก็จะ weight
ใช่
ผมก็บอกว่า renovate มันก็ถูกกว่าแหละ
ใช่
แต่รื้อสร้างใหม่มันก็จะดีกว่าคือฟังก์ชันบ้านมันตอบโจทย์ณปัจจุบัน 30-40 ปีที่แล้วเนี่ยฟังก์ชันอาจจะไม่ตอบโจทย์แล้ว
ถูกต้อง ถูกต้องสภาพอากาศเอ่ย
อ่าใช่สมาชิกในครอบครัวอะไรเงี้ย
เออ สมอ่าใช่ใช่
มันก็จะเปลี่ยนไปผมก็
อืม
ให้ลูกค้า weight ดูแล้วก็ให้ข้อมูลกับลูกค้า
อืม อืม
ส่วนเรื่องการรื้อถอนเนี่ยก็เพื่ออำนวยความสะดวกให้ลูกค้าจะได้สะดวกมากขึ้นผมก็เสนอเรื่องการรื้อถอนถมดินเตรียมที่ดินให้เรียบร้อย
อืม อันนี้ทำให้เสร็จ
อันนี้ทำให้
หรือให้เสร็จแล้วก็สร้างใหม่ให้เสร็จด้วย
ใช่ใช่
อืมอืมครับ
เพราะไม่งั้นให้ลูกค้าไปติดต่อเองก็อาจจะลำบากครับ
ครับใช่
ลำบาก
นี่มีคนรุ่นจะรุ่นใหม่แต่แต่งงานก็อยากจะสร้างบ้านคนทำงานแล้วก็อยากจะสร้างบ้านตัวเองใหม่ หรือว่าจะสร้างให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยได้หมดใช่ไหมทั้งที่ผมกำลังคิดแทนว่าใครเนี่ยที่ต้องการสร้างบ้านใหม่บ้างเนี่ย
ครับ อ๋อ
นี่คือตลาดที่คิดอยู่เลยใช่ไหมครับ
คือตลาดที่เราโฟกัสคือตลาดที่แบบว่า สร้างบ้านเองบนที่ดินของตัวเองเนี่ยบางคนก็มีที่ดินเปล่าก็สร้างได้เลย
ตัวเอง อ่า
บางคนมีบ้านเดิมอยู่แล้วจะสร้างหลังเล็กๆข้างๆบ้านก็สามารถทำได้
ต่อเติมอ่าครับ
อันนี้ครับก็คือตลาดสร้างบ้านเองเนี่ยก็ยังเป็นตลาดที่น่าสนใจอยู่นะฮะ
ครับ อืมในอาเซียนนี่ไทยเราเรื่องเอสเรื่องไฮม์นี่น่าจะ เป็นผู้นำอยู่ไหมครับ
คือตอนนี้ทางญี่ปุ่นเนี่ยจะให้ SG House โฟกัสในประเทศไทยเป็นหลัก
ในประเทศก่อนอ๋อครับ
ทำให้ประเทศไทยเนี่ยกระจาย แต่ละภูมิภาคเนี่ย
อืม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 
ให้ cover ก่อน
ครับ
ส่วนอาเซียนเนี่ยก็ยังไม่ได้ไปโฟกัสมากตอนนี้โฟกัสประเทศไทยครับ
อืม ครับ10 ปีที่ผ่านมาอัตราโตขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมครับ
ก็
ตลาดนี้
ต้องบอกว่า เราก็ต้อง educate ลูกค้า
ถูกต้อง
ในการที่เขาก่ออิจฉาปูนมาทั้งชีวิต <laughs> นะฮะ
ใช่
กลับมาเป็นบ้าน modular
เออ
คือ 10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราก็สร้างเขาเรียกว่าอะไรสร้างความรู้
ใช่ความคุ้นเคย
ปรับพฤติกรรมความคุ้นเคย
ใช่ครับ
อันนี้ถือว่า 10 ปีที่ใช้มาเนี่ยก็ growth มาโดยลำดับก็คิดว่าในอนาคตน่าจะเติบโตขึ้น
อืม อืม ใช่ครับนี่คือรูปแบบของการสร้างบ้านในยุคสมัยใหม่นี้นะครับซึ่งน่าสนใจเพราะว่าตอบโจทย์ ความปวดหัว pain point ทั้งหลายแหล่ของคนที่ต้องการสร้างบ้านและที่สำคัญนะครับ ก็คือเรื่องของสุขภาพเรื่องของอากาศที่บริสุทธิ์ที่หายใจแล้วถ้าตอบโจทย์ PM 2.5 ได้ด้วยผมคิดว่านี่คือโบนัสสำคัญที่ทำให้เรารู้สึกเลยว่า อยู่ในบ้าน ปลอดภัยสบายแล้วก็ยังดูแลแน่นอนว่าสุขภาพเราได้มาตรฐานที่ควรจะเป็นนะครับขอบคุณมากครับคุณโยธินครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ